Politicize บ้าการเมือง
อันนี้ต้องชื่นชมมากๆเลยสำหรับตำรวจกองปราบ โอ้โหดึงออกมาแงะออกมา แล้วก็จนกระทั่งมาตั้งทรงเป็นคดีแล้วปรากฏว่าตอนนี้คดีที่จะหนักหนาสาหัสที่สุดนี่ร่วมกันเป็นขบวนการเลยมีปรากฏพยานหลักฐานตอนนี้ชัดเจนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นว่าไอ้คดี39ล้านเนี่ย มันตั้งใจมากตั้งใจโกงมากเป็นระบบเป็นขบวนการมีหลายคน และท่านผู้ชมครับ ท่านผู้การวิสุทธิ์ ได้บอกกับผมในครั้งที่แล้วล่าสุดบอกว่ามีแมงวีแมงวัน ได้บอกอย่างโน้นบอกอย่างนี้โอ้โหเป๊ะเป๊ะมากเลย ไปเบิกเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่งที่ห้างห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็มีการแบ่งเงินแบ่งเงินเป็น ก้อนเป็นก้อน ล่าสุดนี้นะครับท่านผู้การวิสุทธิ์ฮะ ความจริงได้ปรากฏออกมาเพิ่มเติมว่า มันมีเงิน ที่ถูกซอยเป็น หลายก้อน แต่ก้อนหนึ่งแน่ๆเลยคือ20ล้านบาท20ล้านบาทนั้น คนขับรถของทนายตั้ม เอาไปไว้ ที่บ้านของทนายตั้ม แล้ว ทนายตั้ม ร้ายสุดๆสร้างสตอรี่ตัวเองว่า เดินทางไปต่างประเทศ ก็คือในวันที่29พฤษภาคม66วันเบิกเงิน39ล้าน ทนายตั้มตั้งใจที่จะไม่อยู่ในประเทศ สร้างที่อยู่เป็นหลักแหล่งไว้ในต่างประเทศ สุดๆสุดๆ
อันนี้สำคัญ จริงๆสรุปแล้วนะครับคุณหมูและท่านผู้ฟังครับ ไปไปมามา71ล้าน39ล้าน9ล้าน13ล้าน ผมว่าเรื่อง39ล้านหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน ผมเคยบอกคุณหมูแล้วว่า มันมีไอ้หัวเกียนเนี่ยไปเอาตังค์
ครับใช่
จริงๆสุดท้าย มันก็เป็นจริง ก็คือไอ้คนขับรถของไอ้ตั้ม ก็คือไอ้เล็ก
ไอ้เล็กใช่ใช่ใช่
เป็นคนไปเอาเงินก็ผมบอกว่ามันต้องมีคนของ ทนายตั้มเพราะกลัวว่าไอ้นุกับไอ้สาเบิกแล้วมันจะเชิดไป
อืมอืมอืม
มันก็ต้องเอาไปคุมเสร็จแล้วก็เอามาให้
อืม
ไอ้เล็กก็เอามาให้เห็นตามรายละเอียดที่คุณสนธิเขาแถลง ปรากฏว่าเขาเอามาให้ รู้สึกว่าชื่อดาวถูกต้องไหมครับเอาเงินอันเนี้ยไปให้
ใช่ครับ เมียของทนายตั้มชื่อเดือน พี่สาวเมียชื่อดาวเอางี้แล้วกันให้ท่านผู้ฟังจำง่ายๆ
ใช่ก็ อ่า นะ ก็มีแสดงว่าก็มีตัวละครโผล่มาก็คือคนขับรถที่ชื่อเล็กและพี่สาวถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
สองแล้วสองใช่ไหมครับ
สอง
ทนายตั้มเป็นสาม
ครับ
นุเป็นสี่สาเป็นห้า ก็ผมบอกแล้วว่าคดีนี้มันจะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมก็คืออังยี่ซ่องโจรใช่ไหมครบ5แล้ว
ครบ5แล้วครบ 5
แล้วก็แสดงว่าลักษณะอย่างเงี้ยทนายตั้มมันโคตรจะฉลาดเลย
อืม
มันฉลาดอย่างเดียวไม่พอมันร้ายด้วย
อืม
มันร้ายสมดังที่คุณปรีชาได้พูดไว้เลยว่าไอ้ตั้มมันร้าย
อืม
มันร้ายทำไมก็ไอ้วันที่ไอ้สาไอ้นุไปเบิกเงิน
อืม
มันฉลาดมากมันไม่เอาถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเลยมันไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
มันจะได้เอาหลักฐานเนี่ยเป็นเครื่องต่อสู้ว่าเอ้ย ผมไม่เกี่ยวไอ้39 ล้านผมไม่เกี่ยวผมยังอยู่ต่างประเทศเลย
อืมอืมอืม อืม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 
ใช่ไหม มันฉลาดมากๆแต่จริงๆแล้ว
มันตั้งใจ อืม
ฉลาดยังไงคนที่มัน ทุจริตเนี่ยมันก็ต้องบ่งบอกเพราะมันไม่ได้ทำคนเดียว ยังไงมีไอ้นุไอ้สา สักวันหนึ่งตอนนี้มันปฏิเสธสุดท้ายมันก็ต้องรับสารภาพ เพราะฉะนั้นคุณหมูครับคดี39 ล้านเนี่ยมันจะมีหลักฐาน รัฐทนายตั้มมากกว่าคดี71เพราะ71มันยังอ้างว่าเอ๊ะเสน่หามั่งเอามาร่วมลงทุนมั่งอะไรมั่งไอ้คดีนี้เนี่ยนะผมดู39เท่าที่ฟังคุณหมูแล้วก็ฟังพี่สนธิแล้วนะหลักฐานชัดเจนอย่างนี้แล้วก็มีหลักฐานทางธนาคารมีกล้องวงจรปิดมีอะไรนะ
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
ผมเชื่อมั่นว่า ไอ้39 ล้านเนี่ยมีหลักฐานมากที่สุดแล้วก็อาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการอ้างยี่ซ่องโจรขึ้นไปอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นจิ้งจกบอกผมคุณหมู
โอ้ ครับ
ว่ามันมีรถของทนายตั้มไปที่ลานจอดรถไปมี2 คันเห็นไหมตรงทุกอย่างตามที่เราเคยคุยกันมา
ตรงเป๊ะเลยฮะ
แต่ผมไม่บอกตรงเป๊ะแต่ผมไม่ยืนยันว่าไอ้ในรถเป็นใครเพราะพูดไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเราสองคนพูดแล้วเราก็ต้องไปกินข้าวผัด ถูกต้องไหมครับเพราะเราพูดไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าต้องมีคนไปเอาเพราะว่า ผมบอกเลยไอ้ตั้มมันไม่เคยไว้ใจใคร
ครับ
ตัวมันเองมันยังไม่ค่อยไว้ใจเลย มันจะไปไว้ใจใครคนที่มันไว้ใจมากที่สุดในประเทศไทยก็คือภรรยาของ เพราะฉะนั้นเราก็ปิดคดี39 ล้านได้เลยว่า ผมเชื่อมั่นว่าเดี๋ยวก็ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม และหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน
วันนั้นท่านผู้การบอกผมว่า มันมีรถ ของทนายตั้มไปจอด ประกบรถของสาเลย ซึ่
ใช่ใช่
งในเวลาต่อมาก็ปรากฏเป็นเช่นนั้นจริงๆตำรวจบอกว่าจับ GPS ของรถได้ถึง2คันด้วย นะฮะคือรถทนายตั้มทั้ง2คันไปจอดเพื่อที่จะไม่ไว้ใจใครแต่ทนายตั้มไม่ได้ไปเพียงแต่ทนายตั้ม
ใช่
สร้างสตอรี่ว่า ตัวเขาไปต่างประเทศแล้วก็เอาหลักฐานมายืนยันในภายหลังเฮ้ยผมไม่อยู่ผมไม่เกี่ยวผมอยู่ต่างประเทศใช่มันอยู่ต่างประเทศจริง แต่ว่าเงิน20ล้านไปอยู่ที่บ้านตั้มอันนี้ผมไม่ลงลึกในสำนวนก็แล้วกันนะครับว่าเงิน20ล้านไปอยู่ที่บ้านของตั้ม เรียบร้อย
คือคุณหมูเขาวางแผนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเขาวางงานเรียบร้อยหมดแล้วเขาจึงเอาตัวเขาเนี่ยไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ครับ ครับ
และไม่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
เดินทางไปต่างประเทศเพื่อเอาอันจุดนั้นมาเป็นข้อต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกับเงิน39ล้าน ไอ้ลักษณะอย่างนี้มันความคิดเด็ก
ครับ
ๆมันจะไปแก้ตัวอะไรผมว่ามันไม่ได้หรอกเพราะหลักฐานอย่างอื่นมันลัด และมันชี้ชัดไปว่า 5-6 คนเนี่ยมีส่วนร่วมกัน
แต่ในภาษาของผมนะฮะท่านผู้การวิสุทธิ์
นะครับ
ก็คือ
ครับ
ถ้าเรื่องมันไม่แดงขึ้นมาจาก71ล้าน แล้วถ้าไม่ใช่ตำรวจกองปราบ นี่ผมไม่ได้ดูแคลนว่าตำรวจปากช่องสภ.ปากช่องถ้าเกิดเป็นคดีที่71ล้านเฉยๆตั้งแต่แจ้งความทีแรก ผมว่าก็ไม่แน่นะ เขาอาจจะรอดเพราะว่าเขาสร้างแล้วเขาอธิบายหน้าจอแป๊บเดียวคนก็เชื่อเพราะว่าเขาเก่งเรื่องหน้าจอเขามีสื่อในมือ นะฮะ ดังนั้นเนี่ย เขาอาจจะรอด ก็ได้ แต่เดชะบุญเดชะบุญเดชะบุญของพี่อ้อยของคุณอ้อยเขาทำบุญไว้เยอะ ตลอดชีวิตเขาทำบุญ
ถูกต้อง
บุญมันชนะบาปครับ
คุณหมูไอ้ตั้มมันร้ายจริงๆตามที่ครูปรีชาพูดตรงไหนรู้ไหม
ครับ
มันวางแผนเนี่ย โกงไว้แล้วมันวางแผนในการต่อสู้คดีด้วยนะครับ
วางล่วงหน้า
มันไม่ได้ว่าวางแผนจะโกงเพื่อให้การกระทำนั้นสำเร็จอย่างเดียว
ครับ
มันยังวางแผนเท่าที่ผมดูอะไรหลายๆเรื่องนะครับเท่าที่จับประเด็นเนี่ย มันก็วางแผนในการต่อสู้คดีไว้เลยหมายความว่าถ้ามันโกงอย่างนี้ไว้ลงหน้าถ้าอย่างนี้แล้วถูกจับอย่างนี้มันจะแก้ตัวยังไงก็เหมือนครั้งแรกไอ้71ล้านถ้าเกิดอย่างนี้มันจะต่อสู้ว่าให้โดยเสน่หาพอให้โดยเสน่หาไปไม่ได้ว่ามันมีเกี่ยวกับหุ้นเฮิรมันก็เลยบอกว่าอ้าว
ไว้ล่วงหน้า
ก็ลงทุนแต่ลงทุนฝ่ายเดียว คุณอ้อยไม่ได้มาลงทุนด้วย คุณหมูครับ ไอ้ตั้มเนี่ยนะครับ ตั้งแต่มันเกิดมาและเท่าที่ผมดูประวัติมันมานะครับแล้วก็ติดตามข่าวโอ้โหมันทำทั้งผิดกฎหมายทั้งคุณธรรมจริยธรรมมาเยอะแยะคือทำชั่วมาเยอะ กลับกัน คู่กรณีเขาเนี่ยนะครับคุณหมู คุณอ้อยเขาสร้างแต่บุญกุศลทำบุญทำทานเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎแห่งกรรมบารมีระหว่างตั้มกับอ้อยเนี่ย มันผิดกันมาก คุณจะวางแผนจะฆ่าเขาหรือจะวางแผนยังไงก็แล้วแต่ยังไงคุณก็ไม่มีทางทำสำเร็จเพราะเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เขาดีกับคุณคุณอย่างอกตัญญูเขาไม่รู้คุณเขา ทำอะไรเชื่อเหอะคุณหมูในประเทศไทยเราฟ้าดินมีจริง เช่นมันชวน คุณอ้อยไป เชียงรายคุณอ้อยก็ไม่ไปโดยมีเหตุอะไรดลใจ ชวนไปทางใต้ไปเขื่อนรัชประภาเขื่อนเชี่ยวหลาน ซึ่งเป็นที่เนี่ยแม่งปิดเลยนะสัญญาณสัญเยินเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยไม่สามารถรับได้ และมันจะประกอบกับสิ่งที่คุณหมูกำลังจะถามผมต่อไปเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นพฤติการมันอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคือฟังแล้วเนี่ยประชาชนถ้าติดตามข่าวจริงๆโดยเฉพาะถ้าฟัง Zaabnews เข้าไปอีกเนี่ยนะแล้วฟังพี่สนธิฟังอะไรไปแล้วเนี่ย จะได้รู้เลยเป็นไปตามหัวเรื่องที่คุณหมูขึ้นว่า ไอ้ตั้มมันร้ายจริงๆเชิญครับ
ครับ ครับ กรณีของการทำพินัยกรรม เดิมเนี่ยฮะ คุณอ้อยก็ไม่ได้ฉุก แต่พักหลังๆเริ่มมาฉุก ตอนแรกก็ยังไม่ได้เล่า ตอนหลังๆก็มาเล่าเพิ่มเติม ว่าไอ้เรื่องพินัยกรรมเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ พอได้เห็นรายละเอียดของพินัยกรรมแล้วตะลึงพรึงเพริดทั้งวงการ ผมคิดว่าเรื่องนี้ อย่าว่าแต่ในประเทศไทยเลยครับท่านผู้ชม ต่างประเทศถ้าเข้ามาฟังนะ แล้วจะรู้เลยว่านี่เป็นคดีที่ โอ้โห วางแผนซับซ้อนล่วงหน้า แยบยลและมีเจตนาอันไม่บริสุทธิ์ใจอย่างไรหรือไม่กับกรณีของพินัยกรรม
ตั้มเนี่ยมันไม่ใช่ร้ายอย่างเดียวมันโคตรร้าย <laughs> ไอ้ตั้มเนี่ยมันวางแผนไว้3แผนเลยนะแผนที่1เขาเคยขอให้คุณอ้อยเนี่ยรับลูกเขาเป็นลูกบุญธรรมถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้อง
สองรู้สึกจะเอาลูกหรือหลานเนี่ยแต่งงานกัน
คือต้องการให้ลูกของคุณอ้อยซึ่งมีภรรยาแล้วเนี่ย มาดองกับทนายตั้มแต่งกับหลานสาวของทนายตั้มครับ
สองนะครับ
ครับ
สาม ก็คือ พินัยกรรม เพราะฉะนั้นเขาวางเป็นช็อตช็อตช็อตเลยว่า เพื่ออะไร ผมดูไปถึงขนาด ผมว่าทนายตั้มมันโคตรฉลาดมันวางแผนว่าจะฮุบสมบัติของคุณอ้อยทั้งหมดเลยนะ ไอ้71 ล้าน39 ล้านเด็กๆเลยนะ
ครับ
คืออาจจะวางแผนถ้าเกิดว่าแต่งงานสำเร็จหรือรับบุญธรรมสำเร็จไม่สำเร็จ มันก็จะเอาเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมเกี่ยวกับเรื่องไอ้เชี่ยวหลานเลย ปรากฏว่าทั้งสามแผนก็ไม่สำเร็จ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่คุณหมู ลืมไปนิดหนึ่งว่า ทำไมไอ้ตั้มมันเอารถของคุณอ้อยไปติด GPS ผมก็ได้ทราบข่าวมาว่าไอ้ตั้มมันเคยเข้าไปดูบ่อยๆว่า ถ้าเกิดคุณอ้อยเนี่ยมาประเทศไทย ไปอยู่ตรงไหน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 วะ แล้วก็ทำไม คุณเป็นทนายความ ของคุณอ้อยคุณต้องดูแลคุณอ้อยแต่คุณเอา GPS ไปติด ให้ รถของคุณอ้อยเพื่ออะไร สาม คุณทำไมต้องชวนไปที่แบบลักษณะแบบแปลกๆไกลๆแม่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยนะถ้าเข้าไปอยู่เนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้และทำไม จุดตรงนั้นมันก็จะย้อนมาที่คุณหมูพูดว่าทำไม ต้องไปทำพินัยกรรมและเอาตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก แค่ตรงนี้ว่าเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ย มันก็ชี้ชัดดูถึงเจตนาดูถึง ประสงค์ต่อผลดูถึงการย่อมเล็งเห็นผลว่าไอ้ตั้มมันกำลังจะทำอะไรอยู่ พินัยกรรมจะทำกี่ฉบับก็แล้วแต่เราพูดถึงหลักใหญ่ๆนะครับปีกย่อยผมไม่พูด เขาจะนับถึงพินัยกรรมฉบับสุดท้าย และพินัยกรรมจะมีผลต่อเมื่อ เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย ถ้า เจ้ามรดกคือคุณอ้อยไม่ตาย พินัยกรรม มันก็ไม่เกิดผล ตรงจุดเนี่ยคุณหมูเป็นจุดไฮไลท์มันจะมีผลต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อเจ้ามรดกถึงแก่ความตายก็คือคุณอ้อยตายเมื่อไหร่พินัยกรรมก็จะมีผลเมื่อนั้น และเมื่อพินัยกรรมมีผลใครเป็นผู้จัดการมรดกอ่ะก็ทนายตั้ม สุดท้าย คุณอ้อยก็ได้ไปทำพินัยกรรมที่อำเภอ เขาเรียกว่าทำพินัยกรรมเอกสารฝ่ายเมือง ทำกับเจ้าพนักงานอำเภอ และเก็บไว้ถ้าทนายของคุณอ้อยเก่ง ให้ระบุไว้เลยว่า ไม่ว่าพินัยกรรมที่ทำมากี่ฉบับอะไรก็แล้วแต่ข้อความจะอะไรให้ยกเลิกทั้งหมดให้ถือพินัยกรรมที่ทำวันนี้เป็นพินัยกรรมที่ สมบูรณ์ ใช้ได้ และ จะมีกี่ฉบับที่ได้ทำมาให้ถือว่า เป็นโมฆะทั้งหมด
ความเป็นผู้จัดการมรดกนี่มันสามารถทำอะไรได้มากใช่ไหมครับท่านผู้การก็คือจะรวบรวมมรดกตรงนั้น
ใช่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 
เอ้ยโอนมาเป็นชื่อผู้จัดการก่อนแล้วผู้จัดการ จะแบ่งให้ลูกคนนั้นแบ่งให้ลูกคนนี้เท่านั้นเท่านี้ตามพินัยกรรม เผลอเผลออาจจะเขียนในพินัยกรรม แก้พินัยกรรมอีกต่างหากก็ได้เพราะฟังดูว่า คุณอ้อยเขาก็ ไม่ได้เซ็นทุกหน้า มีบางหน้าที่ทนายตั้มนั้นให้คุณอ้อยเซ็น
ถูกต้อง
ตอนท้ายฮะไม่ได้ให้เซ็นทุกหน้าท่านผู้ชม และจะไปเปลี่ยนข้อความในภายหลังหรือเปล่า เรามองโลกแง่ร้ายเกินไปไหม
ที่คุณหมูมองเพราะอะไรก็เพราะเนื่องจากพฤติกรรม ของทนายตั้มมันชวนให้มอง ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เท่าที่เราฟังมาติดตามทนายตั้มมาความดีไม่ปรากฏมันมีปรากฏแต่เรื่องไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแล้วคุณหมูจะมองไปเนี่ยผมว่าไม่ผิด และก็ ไอ้ที่กระดาษบางอย่างเนี่ยมันเว้นว่างไว้เนี่ย ตั้งครึ่งหน้าอะไรอ่ะมันก็สามารถที่จะเติมได้ถูกต้องไหมคุณหมู
ครับ
มันก็สามารถที่จะเติมได้มันอาจจะไม่ใช่เป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวมันอาจจะเติมไปว่าทรัพย์สินที่อยู่ที่ฝรั่งเศส ก็มอบให้ลูกทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยโอนให้กับทนายตั้มแต่เพียงผู้เดียวก็ได้ ถูกต้องไหมครับ
ใช่
เพราะว่ามันกระดาษเนี่ยเขาเขียน ได้ข่าวมาที่คุณสนธิพูดนะครับว่า
ครับ
ไอ้ที่ไปทำด้วยเอกสารเนี่ยมันเว้นช่องว่างช่องว่างช่องว่างไว้เยอะๆแล้วก็บางอันก็เขายังไม่ได้จริงๆแล้วคุณหมูจำไปเลยนะครับถ้าคุณหมูทำสัญญากับใครมี8หน้าคุณหมูต้องเซ็นทั้ง8หน้าเลยนะครับ
ใช่ใช่ ครับ
ไม่ใช่เซ็นหน้าแรกกับหน้าสุดท้ายนะครับ
อ๋ออ๋อ
ต้องเซ็นทุกลงทุกหน้าแล้วก็ไอ้ช่องว่างเนี่ยอย่าให้มี
ฮะ
ถ้ามีคุณหมูเซ็นชื่อค่าไปเลยเซ็นชื่อปิดไปเลยนะครับเช่น
ฮะ
สุดท้ายกระดาษจะมีเหลืออีก2นิ้ว ว่างไว้2นิ้วคุณหมูก็เซ็นชื่อจึ๊กจึ๊กจึ๊กไปเลย
อืม
กลางหน้ากระดาษเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขามีเจตนา อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะพาไปเที่ยวที่ลับๆทำพินัยกรรมโดยเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็เขาเป็นนักกฎหมาย เขาก็อาจจะเป็นไปได้แล้วก็เขาก็ต้องเตรียมไว้แล้วถ้าเกิดคุณอ้อยเป็นอะไรไปเขาอาจจะเติมข้อความอะไรไปก็ได้ทรัพย์สินในประเทศไทยทั้งหมดก็อาจจะเป็นของตั้มก็ได้
ครับ
หรือทั้งหมด ทั้งต่างประเทศในประเทศอาจจะเป็นของทนายตั้มคนเดียวก็ย่อมเป็นไปได้เพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานความเห็นของคุณหมูไม่ผิดหรอกครับ มันก็คิดได้ นะครับ
ก็คือ
เพราะ ทำไมจึงคิดได้ก็เพราะพฤติกรรมของเขาอ่ะ
ใช่
มันโคตรร้ายมันไม่ใช่ร้ายธรรมดามันโคตรร้าย
ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่ ผมวางไทม์ไลน์นะตามผมมา เงิน39ล้านโกงมาเมื่อเดือนพฤษภา66พฤษภา66ก็คือไปแจ้งความสน.บางซื่อวันที่23พฤษภา เอาข้อความนี้ไปบอกคุณอ้อยคุณอ้อยโอนเงิน25พฤษภา29พฤษภา มาเบิกเงินแบ่งกัน29พฤษภา และจากนั้นสิงหามาเปลี่ยนชื่อของตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกไง นี่คือพฤติกรรมมันโกงก่อนหน้านั้นแล้ว สร้างเรื่องสร้างราว เอาเงิน71ล้านแล้วเอาเงิน39ล้านแล้วตั้งแต่ก่อนสิงหา66ครับพอสิงหา66มาเปลี่ยนชื่อ ตัวเองใส่เป็นผู้จัดการมรดกจนคุณอ้อยบอกว่าเฮ้ย ได้ไง ได้ไง ไอ้ตรงไทม์ไลน์นี้เป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมไหมครับท่านผู้การวิสุทธ์ฮะ
ก็เป็นข้อสังเกตได้ จริงๆแล้ว คุณหมูอย่ามองข้ามคุณหมูอย่าไปมอง71 39 9ล้าน13ล้านอย่าเพิ่งมอง
ครับ
ไอ้เรื่องเขาบอกว่าไอ้ตั้มอ่ะมันเริ่มโกงตั้งแต่เกี่ยวกับเรื่องที่มันไปต่างประเทศแล้ว นะครับไอ้บินเบิร์นที่ส่งไปเนี่ย
ครับ
กลับให้คุณน้อยเนี่ย มันก็ไม่เคยตรง ไปฝรั่งเศสที่10 วันค่าใช้จ่าย3 ลง 3 ล้านไอเนี่ยตกตกตกแตกนิดนิดหน่อยหน่อยมันเอาหมด
ครับ
แสดงว่ามันส่อเจตนาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรยิบย่อยเล็กๆน้อยๆมันเอาหมด
ครับ
จึงจะมาเกิด30จึงมาเกิด71 39แล้วก็9แล้วก็13 ล้าน
ครับ
แล้วก็สุดท้าย ก็จึงเกิดเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมที่ ตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ครับผม
โอ้โฮ สุดๆสุดๆมาก
สุดๆเขาบอกแล้วมันไม่ใช่ร้ายมันโคตรร้ายอ่ะเนี่ยคุณหมูต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้ตั้มเนี่ยมันเป็นนักกฎหมายสังเกตพฤติการเด็กที่มีเรื่องขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องคดีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด มันก็ จะไปเอาเงินเขาเสร็จแล้วช่วยเขามั่งไม่ช่วยเขามั่งส่วนมากก็เอาเงินมาแล้วก็ไม่ช่วย หรือถ้าช่วยก็ไปหาเงินแบบช่วยตามมาตรา100วงเล็บ2อะไรแบบเทคนิคในการช่วย
ครับ
และที่สำคัญจะชี้ชัดให้คุณหมูและท่านผู้ฟัง ดูถึงนิสัยพฤติการมันตรงไหนรู้ไหมคดีแตงโม
อา
อยู่ดีๆมันเสนอตัวว่ามันจะไปจัดการเรื่องคดีแตงโมให้
ให้ฝ่ายผู้ต้องหา
ในขณะนั้นมันอยู่ปากช่อง
อืมๆ อืม
มันกำลังหลอกล่อคุณอ้อยอยู่
ใช่ๆ
มันก็เลยบอกไอ้ทั้ง ทีมไอ้ คดีแตงโมอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนให้รออยู่ที่ร้านอาหารก่อน
กวนบนเรือกวนบนเรือ ครับ
อย่าเพิ่งไปไหน
ครับ
เดี๋ยวผมไป มันมาเลทตั้ง 4-5 ชั่วโมงจนผู้ต้องหาทั้งหมดอันนั้นก็ยังไม่ได้ไปตามที่ เจ้าพนักงานเรียก
ครับ
เสร็จแล้วนิสัยมันโผล่ตรงไหนรู้ไหมมันโผล่ตรงที่มันฟังเสร็จแล้วมันบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ จริงๆถ้าเป็นทนายก็รู้อยู่แล้วก็ต้องช่วยว่าถ้าแตงโมเขาประมาทเองเขาไปทานไวน์ที่ท้ายเรือเขาตกน้ำไปเอง ก็ต้องว่าไปตามนั้น แต่นิสัยใจคอมันโหดร้าย มันวางแผนเลยว่าเฮ้ย พวกเรา ถ้าคดีนี้จะรอด ต้องหาผู้เอาแพะรับ ผิดสักหนึ่งคน ก็เลยโยนไปที่แซมไงจำได้ไหม
จำได้บอกว่าให้แซนรับไปคนเดียวเลยแซนนั่งท้ายเรืออยู่ติดกับแตงโมเอาแซนลัดไปคนเดียวทางคนอื่นจะได้รอด
เห็นไหม เห็นไหม คนอื่นเขาก็ไม่เอาเขาจะดูเลยว่าเฮ้ยเฮียทนายตั้มทำไมจิตใจมึงเป็นเช่นนี้เห็นไหมเนี่ยมันร้ายมือมันมีพฤติการแสดงว่าในจิตใจมัน มัน เหมือนกับแม่งมีอะไรอยู่ในจิตใจในทางที่ไม่ดีอ่ะ ทาง พรรคพวกของไอ้แซมก็บอกไม่เอาทนายอย่างนี้ไม่เอาก็ปฏิเสธ พอปฏิเสธปั๊บมาเดินออกปั๊บมันโพสต์เลยว่า มันปฏิเสธไม่รับว่าความแล้วก็ไปจะไปเอาทางนู้นเห็นไหมเนี่ยดูพฤติการไปเห็นไหมคุณหมู
ใช่ใช่ นี่คดีที่หนึ่งนะ
เนี่ยเพราะฉะนั้น
คดีที่หนึ่งที่เกี่ยวกับคนตาย
ใช่ใช่
ตั้มเนี่ยทำคดีดังที่เกี่ยวกับคนตายเนี่ยอย่างน้อยเท่าที่ปรากฏเนี่ย
ใช่
อย่างน้อยนะ3คดี1คดีแตงโม2ก็คือคดีลุงพล นั่นก็มีเด็กตายนะ โปรดอย่าลืม
ใช่
3คดีเด็ก8ขวบถูกกระสุนปืนลูกหลงอ้างว่าเป็นลูกหลงของแก๊งค้ายายิงตายทนายตั้มก็ไปช่วยฝ่ายที่ เป็นคนยิง ไม่ใช่ช่วยธรรมดานะปลอมตัวไปหาข้อมูลจากฝั่งเด็กที่ตาย8ขวบก่อนด้วยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมจะมาเยียวยาคนตาย สุดท้ายแม่เด็กเห็นบอกว่าเอ้า ไอ้คนนั้นที่บอกเป็นเจ้าหน้าที่ยุติธรรมทำไมเป็นทนายให้ทางฝั่งโน้นล่ะ นะครับ นี่คือคดีคนตายถึง3คนเนี่ย นี่คดีคนตายคล้ายๆกับว่าเขาสะสมประสบการณ์เรื่องวิธีการแก้ต่างวิธีการที่จะให้หลุดพ้นจากแม้กระทั่งคนตายเด็กตาย8ขวบ ยังทำให้ไป อุทธรณ์ยกได้เลยไม่น่าเชื่อคดีนั้นผมตามดูนะครับ ทีนี้3คดีนี้พอจะบอกนิสัยเพิ่มเติม ได้ด้วยหรือเปล่า
อย่าเพิ่ง3คดีผมเพิ่มไปอีกคดีหนึ่งคุณหมูบอกว่าปลอมตัวเป็นเจ้าที่กระทรวงยุติธรรม ก็เหมือนกับตอนแรกปลอมตัวเป็น DSI ไปหาครูปรีชา
ใช่
ไปบอกครูปรีชาเฮ้ยเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้นะลองมีหลักฐานเอาโทรศัพท์มาสับมาดูได้เนี่ยผมเป็นเจ้าที่ DSI ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เสร็จแล้วก็เป็นยังไง
ครับ
คุณปีก็ไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่งเอาข้อมูลของปรีชาไปให้ข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
เห็นไหมเนี่ยที่เราคุยกันอย่าว่า3คดีเดี๋ยวผมแถมอีก1คดี ไอ้ปรีชามันจึงแค้นมากครูปรีชาจึงแค้นมากว่าเฮ้ยมึงมาล้วงความลับกูไอ้นี่ถือว่าเป็นทนายที่ดีอ่ะ คุณจะรับฝ่ายไหนก็รับไปคุณก็ต้องใช้ฝีมือแสดงว่าพฤติการคุณเนี่ยคุณไม่เคยเอาหลักของกฎหมายเอาหลักของนิติธรรมนิติรัฐเอาหลักถึงองค์ประกอบของกฎหมายมาต่อสู้หรือข้อเท็จจริงมาต่อสู้ในความผิดคุณใช้เทคนิคแบบเน่าๆอ่ะแบบผิดอ่ะแบบผิดกฎหมายอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
จริงไหมแต่ว่าปลอมตัวไปหาคุณ ไปหาครูปรีชาบอกว่าเฮ้ยผมมาจากดีไอ
ฮะ
มาขอหลักฐานเอาโทรศัพท์ของปีชาไปเอาไปอะไรเอาเสร็จแล้วก็ไปอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง
ฮะ
แต่มาเนี่ย เพราะฉะนั้นที่กี้คุณ หมูยกตัวอย่าง3คดีผมแถมไปอีกคดีหนึ่งก็ชี้ชัดให้เห็นว่าพฤติการของไอ้ทนายตั้มน่ะมันไม่ใช่ร้าย
ครับ
มันโคตรร้ายเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันทำพินัยกรรมเป็นผู้รับ เป็นผู้จัดการมรดก แล้วก็ที่คนเขาทุกคนคิดเลยว่าเฮ้ยมันสงสัย มันจะจัดการกับ คุณอ้อยยังไงเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่พวกเราคิด มันโอกาสที่เป็นไปได้สูงเลยคุณหมู
โอ้โห
ที่มันจะต้องทำครั้งสุดท้าย
Politicize บ้าการเมือง